สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมมีความฝันจากเม่หงส์ครับมาเล่าให้ฟัง คือ ผมต้องยอมรับว่าผมกำลังสิบอกเนี่ยคือหูจะว่า ใจมันสั่นตื้อๆเลย เราครับเป็นบุคคลที่ฝันแม่นค่อนข้างที่จะสูงครับ หลายๆคนครับเนาะอาจจะเคยได้ยินชื่อคำว่าเม่หงส์ เราอยู่อุตรดิตถ์ครับเป็นคนพื้นเพอยู่ที่จังหวัดอุบล ซึ่งความฝันของเม่หงส์ครับทุกครั้งที่ผ่านมาฝันเห็นเกี่ยวกับในหลวง แทบจะทุกครั้งแล้วก็เลขออกแทบจะทุกครั้งเลยครับ ล่าสุด เม่หงส์ถือเลข05และก็16ครับจากความฝัน05ก็คือวันเกิดของร.9 16ก็คือบ้านเลขที่ของเม่หงส์ครับ เพิ่นฝันว่า ร.9กับร.10ครับนั่งบนช้างมาหาครับอยู่ที่บ้าน บ้านเลขที่ของเรานะคือ6163แต่ว่าแม่เราก็ซื้อ61แล้วก็16นะครับแล้วก็พศ อายุเรานะครับ8905นะครับแล้วก็ไปซื้อ05ทั้ง05แล้วก็16ครับ ถูกทั้งบนทั้งล่างครับนี่แหละผมกำลังสิบอกครับเมื่อกี้ผมก็เลยหูสึกว่าใจสั่นเรื่อยๆงวดนี้ครับ เม่หงส์ฝันเห็นพระองค์ท่านอีกแล้วครับ แสดงว่านอกจากเม่หงส์จะฝันแม่นแล้วแสดงว่าเม่หงส์เนี่ยผมคิดว่านะอันนี้ความคิดส่วนตัวครับ ความคิดส่วนตัวของผมนะครับเราอาจจะมีบุญครับ ฝันยามใดฝันเห็นเกี่ยวกับในหลวงแทบทุกครั้งแสดงว่าบุญเราอาจจะหลายครับ แล้วก็บังเอิญว่าฝันแล้วเลขมันออกแล้วก็ถูกเลขด้วย แสดงว่าอานิสงส์จากการฝันทำให้เม่หงส์ มีกินมีใส่ อันนี้คือผมสามารถกล้าพูดเลยครับลองกันนะครับลองย้อนความฝันของเม่หงส์ตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้ครับเอามาเปรียบเทียบกันก็ได้ ทุกครั้งฝันเกี่ยวกับในหลวงทุกครั้งและก็เลขออกแทบจะทุกครั้งเลยครับ อันนี้คือผมบ่ได้เว้าอวยแล้วเลยครับแต่มันคือเรื่องจริง มือนี่แล้วก็ฝันเห็นในหลวง คือร.9ครับและก็ร.10เหมือนเดิมครับแต่แตกต่างสถานที่ ผมเปรียบเทียบความฝันเก่าเรา สักครู่ครับ เราฝันเห็นในหลวงครับทั้งร.9ร.10ก็คือนั่งบนช้างมาหาเม่หงส์อยู่ที่บ้าน อันนี้คือฝันงวดที่ผ่านมา งวดนี้ครับเพิ่นฝันเห็น ในหลวงร.9ทรงกำลังเสวยข้าวเสวยอาหารสินะครับ ทั้งสองพระองค์เลย ฝั่งหนึ่ง นั่งอยู่บนแคร่ไม้ได้ครับ แค่ยังนะ แคร่ไม้ไผ่ เม่หงส์เนี่ยคือเพิ่นว่าเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นเห็นในหลวงคือนั่งเสวยข้าวก็คือนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ กับข้าวนี่คือเหมือนกับข้าวทั่วไปเลยกับข้าวเหมือนกับ บาดเท้าทั่วไปเลย แต่ในความฝันคือ ในหลวงบอกว่า อร่อย คือเป็นเหมือนกับพวกลาบต้มก้อยแล้วก็มีพวกตำส้มนะครับ ตำส้มปิ้งไก่นี่ครับโอ้บอกมาแล้วหูสึกขนกิลุกเลยครับ หิวบ่หลายๆอย่างครับแต่ในความฝันของแม่หงครับงวดนี้คือฝันแปลกมาก เห็นพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์คือนางไอ เสวยผ้าหารสินะครับ ทั้งสองพระองค์เลยครับนางร.9แล้วก็ร.10ในหลวง แต่กับข้าวที่แม่หงเห็นนะครับคือ เป็นเหมือนกับลาบต้มก้อยแล้วก็ส้มตำนะครับแม่หงแล้วก็นางใกล้เติบอยู่แต่ว่า ระยะสายตาคือมองไปแล้วเห็นนี่นะ ไม่มีคนครับไม่มีคนไม่มีใครมีแค่พระองค์ท่านสองพระองค์คือนั่ง เสวย อาหารอยู่ครับ ผมก็บอกคำลาสาบอกขอถึงนะครับนะขอโทษขออภัยจริงครับแต่ว่าเราก็บอกมาสิครับแม่หง เราก็เห็นนะครับเรานั่งยิ้มครับนั่งยิ้มคือในความฝันแม่หงบอกว่ายิ้มตั้งแต่วินาทีแรกที่นั่งจนแบบจนตื่นเลยยิ้มแบบ ยิ้มจนแก้มแบบ ไอ้นี่เลยครับตื่นขึ้นมาครับว่าเพิ่นเจ็บกับพุงแก้มเลยว่าเหมือนกับแบบยิ้มแบบมีความสุขนะครับในความฝัน แต่จำได้ว่า พระองค์ท่านร.9เนี่ยคือ เราตัดออกมาจาก ปากเราเลยว่า อร่อย อร่อยมากอร่อยมากว่าซั่น เราก็ตัก กับ กินแบบนั้นครับในความฝัน ฝันแค่นี้ครับนี่คือฝันของแม่หง ฝันตัวนี้คือ แปลกก็ตรงที่ว่าคือบ่เคยฝันเห็นพระองค์ท่าน นั่งเสวยผ้าอาหารเลยแต่ว่างวดนี้คือฝันแปลกปกติเราสินั่งอยู่บนช้างนั่งอยู่บนรถแต่อันนี้คือนั่งอยู่แค่ไม้ไผ่ แค่ไม้ไผ่ไม่มีใครนะครับมีแค่พระองค์ท่านสองพระองค์ท่านนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่แล้วก็มีแม่หงที่ว่านั่งอยู่ไกลๆบรรยากาศเหมือนกับ ทุ่งนา อะไรกับเหมือนกับเขื่อนนะครับ เหมือนกับเขื่อนแล้วก็แนมไปแหละเหมือนกับเป็นเขื่อนครับไม่ใช่ทะเลนะครับนะมันเป็นทะเลแต่ว่าเป็นเขื่อน เป็นเขื่อนน้ำแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกับทุ่งนาข้าวกำลังเขียวๆนะครับนั่งกินเหมือนกับไอ้ ทั่วๆไปใช่ไหมครับ แล้วก็ฝันเลยนะตัวเลขนะครับเนาะตัวเลขสำหรับแม่หงเราตีตัวไหนคือตอบตามตรงครับแม่หงว่าเพิ่นก็จะตีเลขคล้ายๆกันกับงวดที่แล้วล่ะ1ตัวเลขของพระองค์ท่านในหลวงร.9แล้วก็ในหลวงร.10เพิ่นจะตีทั้ง2แบบครับแต่ว่าไม่รู้จะมาตัวไหนแต่ว่าแม่หงเนี่ยคือเราจะวงกลมไว้ให้ครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราก็วงกลมไว้ให้ก็คือ0989ครับมันก็ออก05โอแมน09 เราวงกลม0589นะครับมันก็ออก05งวดนี้เราก็จะวงกลมไว้ให้ครับวงกลมให้ก็คือจะมีวงกลมของในหลวงร.9กับในหลวงร.10 ในความฝันคือเราเห็นชัดครับถึงพระองค์ท่านในหลวงรอบปัจจุบันก็คือร.10นี่คือ บ่ค่อยได้บอกบ่ได้บอกหยังแต่เราก็แนมเห็นครับเราก็แนมเห็นชัดเจนเหมือนกันทั้งสองพระองค์นะครับแนมเห็นเลย หรืออาจจะมาตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ เพราะว่างวดเมื่อกี้ออก05ของร.9ไปแล้วงวดนี้อาจจะออก28ไหมออกวันเกิดของเราครับ นะครับออก28หรือจะออกอายุบ่แต่อายุของร.10เนี่ยคือออกบ่อยมากเลย70ก็ออก71ก็ออก นะครับ จะมาตัวไหนตัวเก่าบ่ เป็นไปได้ หรือจะมาพ.ศ.บ่2495พระองค์ท่านของร.9ก็คือ2470แต่ว่าผมก็ไม่ยังมักตัวเก่าครับผมมักรหัสพระองค์ท่านครับ901ก็คือของร.9 904ก็ของร.10ครับ นี่ ผมจะวงกลมนะครับเด้อผมจะวงกลมให้ครับเพราะว่าแม่หงเราก็บอกมาอยู่วงกลมตัวไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นวงกลมไว้ให้ครับมีตัวไหน งวดนี้ไม่เกี่ยวกับบ้านเลขที่นะครับเนาะเพราะว่าบ้านเลขที่มันบอกเกี่ยวครับเพราะมันออกแล้ว6163ครับออกแล้วครับคือ16ตัวเลขทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับเนาะความฝันแต่ต้องยอมรับว่าแม่หงเป็นบุคคลที่ว่าฝันเกี่ยวกับในหลวงนี่แทบจะบ่อยมาก คือช่วงนี้ครับ ผม โทรหาแม่เกมอยู่นะครับแม่เกมแล้วฝันแม่นเหมือนกันแต่ว่าผมโทรไปหาเราบ่ค่อยมีเวลาว่างวันไหนเราก็เลยบอกว่ายังไม่สะดวกนะครับก็เลยไม่ค่อยได้คุยเราฝันเห็นในหลวงยามไหนก็เลขออกทุกครั้งเหมือนกันครับของแม่เกม นี่ครับไม่ใช่ว่าผมบ่ตามไหนผมตามหาหลายคนอยู่ครับแต่ว่าบางคนก็ไม่สะดวกบางคนก็ฝันสั้นก็เลยไม่ได้เล่าใช่ไหมครับบางคนก็ยังพันฝัน อาจจะบอกว่า ยังไม่เห็นตัวเลขใช่ไหมครับก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆครับที่ว่าบางเทื่อโทรไปเราอาจจะยังติดธุระอยู่ ผมกับบางเทื่อผมก็บ่ได้โทรไปดึกบางเทื่อก็บ่ได้โทรไปกลางเว็นนะครับก็โทรเป็นช่วงๆที่ว่าเราบอกครับเราบอกให้ผมโทรเวลาไหนผมก็โทรเวลานั้นนะก็คือ ให้ เพื่อนแบบ ใส่เวลา บ่อยากรบกวนเพื่อนนะครับประมาณนั้น ตัวเลขทั้งหมดของแม่หงก็มีประมาณนี้ครับผมขอลองพิจารณามั้งครับแต่ส่วนใหญ่เลขของแม่หงฝันแม่นจริงครับผมงวดนี้ฝันดีด้วย อาจจะมาก็ได้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านมันมาโชคดีกับความฝันของคนสุดยอดคนหนึ่งครับที่ว่าฝันยามใดได้เงินถูกเลขตลอด คือแม่หง 16 กรกฎาคม 6ครับผม